BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์ในรายการ Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS และการ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะตูนมีแผนว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกรุงเทพ แต่ว่าเราจะเที่ยวกรุงเทพยังไง ให้เหมือนได้ไปต่างประเทศ เอาแบบ feel เหมือนเลยนะ วันนี้ตูนขอเรียกธีมในการท่องเที่ยวของเราว่า Little Japan ดินแดนอาทิตย์อุทัย size mini ค่ะ เดินตรงนี้นะคะเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะคือเดินจากซอย 33/1 ทะลุมาเรื่อยๆมันก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยมองไปสองข้างทางนี่คือเห็นแต่ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านขายของความเป็นญี่ปุ่นที่นี่มีหมดนะคะ ตอนนี้ตุ้มพาตัวเองมาถึงโซนซอยสุขุมวิท 49 ด้วยความเป็นญี่ปุ่นแบบที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบประหนึ่งฉันเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่แถวนี้ด้วยการช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเรียกว่าเป็นตลาดสดเหมือนเราอยู่เมืองไทยเราก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาด วันนี้ตูนจะพาคุณผู้ชมไปตลาดสดอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ตุนก็จะเจอกับโซนที่เป็นปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นปลาแบบปลาทั้งตัวเลยนะ ไม่ได้แล่มาแล้วนะคะ ก็คือสามารถที่จะซื้อไปทำกับข้าวแบบยิ่งใหญ่ได้กินกันทั้งบ้านทาราบะโอ้โห น้องตัวใหญ่กว่าตุนอีกอะอันนี้กี่กิโลคะเนี่ย
ประมาณ5 กิโล
5 กิโล ญี่ปุ่นมีอะไรที่นี่มีแบบนั้นนะคะ นี่อันนี้จะเหมาะกับเรามากกว่าเป็นโซนที่เป็นปลาแล่มาแล้วเป็นชิ้นสวยงาม อยากได้ปลาอะไรมีหมด ก็คือว่าถ้าอยากกินปลาตาเดียวแบบซาชิมิเป็นปลาตาเดียวสดก็ให้ทางตลาดเขาแล่ให้ได้ ไม่ต้องไปแล่เองที่บ้านมันจะเสียของนะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนเหมือนพวกของแห้งมีทั้งขนมคาวเป็นพวกแบบเหมือนกับปลาหมึก แล้วก็มีขนมที่เป็นพวกคุกกี้บิสกิตช็อกโกแลตจะกินชาก็ได้ หรือว่าจะซื้อพวกวัตถุดิบต่างๆ ไป ทำกินเองที่บ้านก็ได้ เส้นอยากได้แบบไหนมีทุกอย่าง ตุนได้ของหวานแล้ว อันนี้ดูทำไม่ยากเขามีวิธีทำบอกเสร็จสรรพ พกความอร่อยแบบญี่ปุ่นกลับบ้านได้นะคะ ตอนนี้นะคะตุนก็อยู่กับเจ้าถิ่นของเรานี่คือคุณวินนะคะ ที่จะเป็นเจ้าถิ่นในการพาเราเที่ยว Japanese Town หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า Little Japan ก็ได้เพราะว่าในหลาย ๆ เมืองในหลาย ๆ ประเทศเขาก็จะมีอ่ะ Little India Little Arabia Little Japan อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยว
ครับ
Little Japan ของประเทศไทยในกรุงเทพมหานครกัน จริง ๆ แล้วว่าความเป็น Japanese Town หรือ Little Japan เนี่ยมันครอบคลุมพื้นที่ไหนบ้างคะคุณวิน
คือจริงๆซอยเนี้ยมันมีความเหมาะเจาะที่ว่ามันมีพื้นที่ไม่ใหญ่แต่ว่ามันรวมร้านต่างๆไว้ค่อนข้างหลากหลายนะฮะ
ตรงนี้ที่เรากำลังจะไปเที่ยวกันเนี่ย เป็นจุดที่เรียกว่ารวบรวมเอาไว้แทบครบถ้วนงั้นเดี๋ยววันนี้ให้คุณวินพาเดินชม
ใช่ครับ ครับใช่ฮะ
ค่อยๆทัวร์ด้วยกันไป
ได้ครับ
ในซอยเริ่มตั้งแต่ 33/1 นะคะ Little Japan เราเริ่มกันตรงนี้ค่ะ เราเห็นร้านราเมงเยอะแล้ว นอกจากนั้นอาหารการกินอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ที่คนญี่ปุ่นเขาชอบกันบ้างคะ
ชอบซื้อขนมปังคนญี่ปุ่นชอบทานขนมปังมากๆเลย
ขนมปัง
ใช่ชื่อว่าร้านพาสต้าตากาบุระนะฮะเปิดตั้งแต่ปี 1970
ขนมปังเมื่อกี้เราก็เก็บเอาไว้ทานที่บ้าน เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็จะซื้อกลับบ้านกัน คือเขาห่อมาเรียบร้อยสวยงามแล้ว เราก็อย่ามาแกะกินแถวนี้นะคะ เพราะว่าเรามีมื้อหลักรอเราอยู่ ตุงก็เลยให้คุณวินช่วยเลือกร้านมื้อหลักมื้อกลางวันวันนี้ ซึ่งคุณวินก็เลือกร้านที่เป็นร้านราเมงชื่อทันทันเมง แต่ว่าพอมาถึงแล้วอุ้ยมันไม่ได้มีแค่ราเมงอ่ะ
ใช่ครับคือ
อันนี้คือร้านอะไรคะเนี่ยเป็นร้านแบบไหน
ร้านเขาชื่อทันทันเม้งใช่ไหมครับเปิดมา 20กว่าปีแล้วแต่จริงๆร้านเขาเป็นร้านอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ 20 อาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ คือจะเป็นอาหารจีนที่ประยุกต์มาเป็นสไตล์ญี่ปุ่น จะเป็นเมนูสไตล์ที่คนญี่ปุ่นชอบสั่ง
อ
ฉะนั้นืเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็จะมีหลายแบรนด์เลยนะครับ
ม
ก็คือวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเออแบบเนี่ยเรามาทานอาหารจีนที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นกัน เนาะ
วันนี้ตัวไม่สั่งเลย ให้คุณวินสั่ง
อ๋อได้ครับได้ฮะ
ว่าอะไรที่น่าสนใจอะไรที่มีเอกลักษณ์ความเป็นจีนญี่ปุ่น
โอเค
แล้วก็อะไรที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
ได้
งั้นขออนุญาตอิทาดาคิมา ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้ำซุปงาบดรสชาติเป็นยังไง
ซุปเขาจะหอมงาครับ ทันทันเม่งครับ
อู้เส้นน่ากินมากเลยนะคะ
คือจริงๆเส้นเขาจะไม่กัดครับคือทานเส้นยาวจะอายุยืนไง
ค่ะ
ฉะนั้นเขาจะซุดเข้าไปซุด ทานเข้าไปเลยทีเดียว
โอเค เพราะฉะนั้นถ้าสำลักออกจมูกใดๆก็โรงพยาบาลเราอยู่ไม่ไกลนะคะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะกินแบบคนญี่ปุ่นก็คือไม่กัด ก็คือยาวแค่ไหนก็คือแค่นั้น
โอเคครับ
อืม อืม โออิชิค่ะเส้นเนี่ยเหนียวนุ่ม หนาแล้วก็น้ำซุปคือมีความมันๆของงา มีเผ็ด
ใช่ครับ
นิดๆนะคะแล้วก็จะเป็นหมูสับกับถั่วงอกที่ปนอยู่ในนี้
คานิทามะ คานิแปลว่าปูเนาะแต่ว่าอันนี้เขาจะใส่ปูอัดนะครับ
ค่ะ
จะทามะก็อาจจะแปลว่าไข่นะฮะคานิทามะก็คือไข่เจียว
เหมือนไข่เจียวราดหน้า
ไข่เจียวปู
ไข่
รสชาติ
มันนุ่มมากเลย
simple นุ่ม
กินแล้วเขาเรียกว่าเหมือนแบบ
ๆเบาๆ
กินแล้วสบายใจ
ใช่เบาๆใช่ฮะ
แล้วรสชาติก็จะออกเค็มๆนัวๆหอมปูอัดนะคะแล้วก็หอมไข่แล้วที่ตุนประทับใจมากก็คือการทำไข่เจียวเขามันจะ มีความคือมันสุกแล้วแหละแต่มันนุ่มอ่ะ อธิบายไม่ถูกแล้วก็เป็นแผ่นบางๆซ้อนๆๆๆๆกันนะคะตุนไม่รู้นี่ไข่กี่ลูกเนี่ย
โอ้ไม่แน่ใจเลย
แล้วอร่อยลูกเนาะ
ครับ
จานใหญ่มาก
อันต่อไปนะฮะจะเป็นตับผัดมิโซะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ อร่อยมากอันเนี้ยเปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อยๆเค็มนัวๆรสชาติคือ กินอาหารจีนก็ไม่เป็นแบบนี้กินอาหารญี่ปุ่นก็ไม่เป็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะจีนญี่ปุ่นของแท้นี่ถ้าคุณวินไม่แนะนำเนี่ยตุนสั่งไม่ถูกนะตุนมาถึงตุนก็คงสั่งราเมงเพราะว่าคิดว่าเป็นร้านราเมงอะแต่ว่าเมนูโปรดที่สุดของตุนก็คือทันทันเมงค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
บะหมี่งาบด อย่างที่คุณวินบอกนะคะว่าย่านนี้คือเหมือนเป็นประเทศญี่ปุ่นขนาดย่อมๆ คือคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่แถวเนี้ยเขาใช้ชีวิตแถวเนี้ยเขามีครบทุกอย่าง เขามีร้านหนังสือ มีร้านให้ช้อปปิ้ง มีร้านนวด มีร้านตัดแว่น คือจะทำอะไรมีหมด แล้วก็มีโรงพยาบาลที่ออกแบบการให้บริการแบบเฉพาะสำหรับชาวญี่ปุ่น ซึ่งเดี๋ยวคุณวินจะได้พาเราไปเที่ยวชมโรงพยาบาลญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ โรงพยาบาลญี่ปุ่นครับ
หน้าตาเป็นยังไง ทำไมถึงแตกต่างจากโรงพยาบาล ทั่วๆไปโอ้ตุงก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเวลาไปญี่ปุ่นยังไม่เคยป่วยเลยค่ะ วันนี้ก็อาจจะขออนุญาตไปแบบไม่ป่วย <laughs> คือตอนนี้เนี่ย คุณวินพาตูนจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทฝั่งนู้นนะคะ ที่ปกติเราจะคุ้นเคยกับความเป็นสมิติเวชก็คือสีเขียวๆทองๆแล้วพอเราเดินผ่านทางเชื่อมมาที่อาคารโรงพยาบาลญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆ ชื่อเต็มๆก็คือ Japanese Hospital by สมิติเวชนะคะ
คือโรงพยาบาลเนี้ยสร้างเสร็จเมื่อ 2019 นะครับ
อือหือ
แล้วก็จริงๆแล้วต้องการให้เป็นโรงพยาบาลที่มีสไตล์เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการออกแบบนะครับงานศิลปะต่างๆนะฮะแล้วก็หมอกับพยาบาลทุกท่านก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ครับ
อืม ทุกท่านเลย
ตรงนี้มีศูนย์ check up ญี่ปุ่นศูนย์ตรวจสภาพคน้ญี่ปุ่นครับ
โอ ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็จะอ่านผลเป็นภาษาญี่ปุ่น ตัว report ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ค่ะ
นะฉะนั้นคนญี่ปุ่นมาที่เนี่ยเขาเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นมาตรวจสุขภาพที่ตึกนี้เนี่ยตรงฝั่งด้านนี้ประตูเข้านะครับเป็น
อืม ค่ะ
Japanese Wellness Center ก็จะเป็นศูนย์สุขภาพญี่ปุ่นเลยฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นครับนะฮะ
อืม แล้วตุ๊กตานี้เราก็คือตัวนี้ที่เราเห็นข้างหน้า
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาดารุมะนะครับก็คืออย่างนี้ครับตุ๊กตาดารุมะเนี่ยความหมายเนี่ยเวลาเขาจะคล้ายๆกับอธิษฐานเนี่ยเขาจะเขียนตาแค่ข้างเดียวครับ
อือหือ
ทีนี้เวลามันสำเร็จแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเติมตาให้ครบอีกข้างหนึ่งก็ถือว่า success แล้วคือได้สร้างโรงพยาบาล
อืม อืม
ญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วครับนะฮะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์การเปิดโรงพยาบาลตั้งแต่ปี 2019
ใช่ใช่ครับ
โอเค แล้วคือคนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่แถวนี้กันเยอะเขามาใช้บริการที่นี่กันเยอะแค่ไหนคะทำไมเราถึงจะต้องมีตึกพิเศษของเขามีแผนกพิเศษของเขาอะค่ะ
โอ้ ครับ ครับณตอนนี้นะครับมีคนญี่ปุ่นมาใช้บริการที่โรงพยาบาลสมิติเวชวันละกว่า500คนครับจริงแล้วการรักษาเนี่ยไปในแผนกต่างโรงพยาบาลเหมือนกับคนไข้ทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าทางโรงพยาบาลต้องมีล่ามญี่ปุ่นให้ดูแลคนญี่ปุ่นเป็นพิเศษ
อ
นะฮะแต่พอืศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์สุขภาพของคนญี่ปุ่นเลย
ม อืม
ฉะนั้นเนี่ยทางพยาบาลเนี่ยก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็มีล่ามทักทายนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชิวะค่ะ <laughs> ก็คือว่าพี่ๆพยาบาลพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนคือสามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้
ใช่
อาริกาโตโกไซมัสค่ะ
พูดถึงว่าลักษณะการออกแบบต่างๆแล้วเนี่ยแน่นอนมีความเป็นญี่ปุ่นทุกอย่างนะครับสีสันต่างๆนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือการออกแบบห้องตรวจครับ
ค่ะอุ๊ยตุกขอเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับ
วันนี้คุณหมอไม่อยู่ใช่ไหม
คุณหมอกับครับ
ต่างจากห้องตรวจปกติของ โรงพยาบาลฝั่งนู้นยังไงคะ
หนึ่งเตียงจะเตี้ยครับเนื่องจากคนญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเตียงจะอยู่ไซส์จะประมาณนี้ความสูงประมาณนี้
อืม
เนื่องจากว่าคนไข้ไม่ต้องปีน
ค่ะ
ก็คือลดการเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุในแง่การตกเตียงได้นะครับแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้เตียงขนาดประมาณความสูงเท่านี้หมด
อืม ค่ะ
นะครับสองก็คือว่าโต๊ะ ที่จะคุยกับแพทย์เนี่ย
อืม
ดีไซน์แบบนี้มันเป็นมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ที่โต๊ะ consult จะเป็นแบบนี้ layout ของโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้ครับจะมีความโค้งประมาณนี้สามารถที่จะตรวจได้เร็วแล้วก็ไปเตียงได้เร็วด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็น
อืม
pattern ของ layout ของห้องตรวจที่ญี่ปุ่นนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม คุณวินคะตูนนะตั้งแต่เราเดินกันมาเนาะตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นศูนย์ตับและทางเดินอาหารแล้วตูนก็จะสังเกตว่าโซนนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่าโซนอื่นคือโซนอื่นอาจจะแบบเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าเนี่ยคือตูนนับเก้าอี้เป็นแบบหลายสิบตัวเลยแสดงว่าที่นี่คือคนไข้เยอะเหรอคะ
ไข้เยอะมากครับ
อืม
ที่ศูนย์โรคตับและทางเดินอาหารเนี่ยตั้งอยู่ในอาคารโรงพยาบาลญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นศูนย์ที่เป็น Center of Excellence ของสมิติเวชนะครับคือเราภูมิใจที่เราอยากจะดูแลคน
ค่ะ
ทุกชาตินะครับอย่างดีนะครับฉะนั้นเนี่ยมีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่น
อืม อืม
นะครับมีทั้งบุคลากรที่เชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะ
อืม
คนญี่ปุ่นก็มารักษาที่ศูนย์นี้ค่อนข้างเยอะครับ
ก็คือว่ามาตรงนี้มั่นใจได้ว่าการรักษาเนี่ยจะดูแลสุขภาพเราได้ครบถ้วนแม่นยำมีประสิทธิภาพไม่ป่วยก็มาได้ไม่เป็นญี่ปุ่นก็มาได้คนไทยคนนิจิวะก็มาได้ค่ะอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำการดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตับและทางเดินอาหารเอาแบบมาตรฐานญี่ปุ่น
ได้ครับ ได้ครับ
พอจะมีคุณหมอท่านไหนสะดวกแบบให้ตุนขอความรู้สั้นๆสักนิดนึงไหมคะ
ได้ครับคุณหมอรออยู่แล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ คุณวินแนะนำตุนไปละกันไปคุณหมอห้องไหนดี
ได้ครับได้ครับ เชิญทางนี้นะครับ
โอเคอันนี้เราเดินเหมือนแบบเป็นบ้านเราเลยนะเราก็เข้าห้องนั้นออกห้องนี้อย่างนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนนิชิวะค่ะคุณหมอคะตุนรบกวนเวลาคุณหมอแป๊บนึงได้ไหมคะโอเคพี่วินขอบคุณ
ค่ะ
ดีครับยินดีครับ
มากๆเลยนะคะ
อืม
เราจะได้ยินบ่อยๆมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
ที่จะพบมากจะได้ยินว่าคนเป็นกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรที่นำไปสู่มะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างตูนปวดท้องบ้างท้องเสียนานๆทีหรือว่าบางทีก็บางคนก็ท้องเสียบ่อยๆเนี่ยคือมีกลุ่มไหนที่เสี่ยงเป็นพิเศษกว่าใครไหมคะคุณหมอ
อืม เอาในแง่ของอาการก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
จริงๆอาการและอาการแสดงของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งอาการรุนแรงลำไส้อุดตัน แล้วก็อายุถึงเกณฑ์ในการตรวจคัดกรองส่องกล้องลำไส้ใหญ่แล้วมาตรวจดันเจอ
อืม
ต่อมาก็คือเริ่มมีอาการนิดหน่อยเช่นอาจจะปวดท้องเป็นหายๆไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าขับถ่ายเริ่มผิดปกติจากเดิมถ่ายเป็นก้อนได้เดี๋ยวก็เริ่มถ่ายไม่เป็นก้อนแล้วเดี๋ยวก็ท้องผูกเดี๋ยวก็ท้องเสีย
อืม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่อาจจะต้องมี awareness ในใจว่าเอ๊ะต้องตรวจลำไส้ไหมมีอะไรผิดปกติไหมอีกกลุ่มหนึ่งอาการชัดหน่อยเลือดออกค่ะจะเลือดออกโดยที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนอื่นๆก็อาการเริ่มรุนแรงลำไส้อุดตันท้องอืดถ่ายไม่ออกผายลมไม่ได้เนี่ยแรงละอาการเป็นเยอะระยะก็ต้องเยอะตาม
อืม
นะคะจริงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเราเจอมะเร็งที่อายุน้อยมากขึ้นนะคะเราก็จะเริ่มที่อายุ
อืม
45 ปีขึ้นไป
อืม
นะคะร่วมกับบางคนอาจจะมีอุจจาระมีเลือดปนแฝงอยู่หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งหรือติ่งเนื้อก็จะพิจารณาการที่ควรจะมาตรวจ
อืม แล้วควรจะตรวจบ่อยแค่ไหนคะ
ถ้าไม่มีอะไรเลยนะคะปกติจริงๆแล้วเนี่ยในบางที่เนี่ย10 ปีก็ได้แต่ในบางที่เขาก็อนุโลมมา
อืม
5-10 ปีแล้วกัน10 ปีอาจจะนานเกินไปบางทีเนี่ยเริ่มขับถ่ายผิดปกติก็จะมีความเป็นกังวลก็จะอยู่ในช่วง
อืมอืม อืม
5-10 ปีเนี่ยถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยตรวจซ้ำ
อืม อืมการตรวจในวันนี้เราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วคะคุณหมอ
ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยดีขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกล้องความแข็งของกล้องความยืดหยุ่นเนาะซึ่งความยืดหยุ่นของกล้องที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือความไม่สบายตัวของคนไข้ระหว่างตรวจนะคะรวมถึงทำให้การส่องกล้องเนี่ยทำได้
อืม อืม
smooth มากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
นะแล้วก็ความคมชัดอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
นะคือเห็นในระดับหลอดเลือดเล็กๆของติ่งเล็กๆแล้วก็ติ่งขนาด1มิลก็เห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1-2 มิลก็เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ความแม่นยำในการตรวจเรามีมากขึ้น
คุณหมอบอกว่ากล้องมีโปรแกรมเหรอคะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กล้องเนี่ยคือนอกเหนือจากตัวกล้องแล้วเนี่ยเรายังใส่โปรแกรมเข้าไปเพิ่มได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาฮิตใช่ไหม AI
อ่า
บอกว่า AI เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเราเหมือนเป็นตาที่3ในการช่วยในการมองว่าเอ๊ะจุดนี้น่าสงสัยให้เราย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่ามีติ่งหรือมีอะไรที่เราจะต้องจัดการไหม
อืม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 
นะคะก็คือเพิ่มระดับความแม่นยำในการตรวจขึ้นไปอีก
อืม
นะเพราะบางทีเนี่ยคือด้วยความลำไส้มันพับไปพับมามีซอกหลืบเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีอุจจาระบางคนก็มีอุจจาระค้างนิดหน่อยมันทำให้มันเกิดภาพที่บอกว่าภาพหลอกเนาะไม่ชัดคือบางทีเนี่ยเราก็ผ่านไปโดยที่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นก็ได้ AI เขาก็จะร้องเตือนว่ากลับไปดูใหม่
อ
แล้วก็จะสปอตจุดไว้ให้ด้วยจุดนี้น่าสงสัยให้ไปดูอีกทีซิว่ามีอะไรไหม
ืม อืม อืม
การมี AI ก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำ
อืม
แล้วก็ความมั่นใจด้วยว่าโอเค เรามีคนช่วยดูไม่หลุดแน่นอน
อืม เป็นการทัวร์โรงพยาบาลที่สนุกมาก วันนี้ได้ความรู้เยอะมาก ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสนุกมากเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟอย่าเพิ่งไป เชฟเอาอะไรมา แล้วอันนี้คืออะไร ทำไมตุนสั่งสองอย่างแล้วทำไมมันเป็นมาเป็นแบบนี้
อ๋อ งานงอกใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> วันนี้ก็จะมี นาเบะ
ค่ะ
ปลาตาเดียวหรือฮิราเมะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปลาฮิราเมะตัวเนี้ยเราก็จะได้ถ้าทานทั้งตัวเนี่ยเราก็ได้ทั้งส่วนที่ทานเป็นหม้อไฟด้วยทานเป็นแบบซาชิมิด้วย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวนี้เป็นตัวเด็ดของฮิราเมะเลยก็คือเอ็นกาวะเรามาทำเป็นซูชิให้ด้วย
ค่ะ เอ็นกอดก็คือตัวครีบของปลาตาเดียว
ใช่ที่ก่อนที่จนถึงที่ใช่เราออกมาตรงนั้นนะฮะ
อ่ะ โอเค
เราเอามา burn ไฟแล้วก็มาทำเป็นซูชิให้รสชาติอร่อยเลย
โอเค โอเคค่ะ
จานหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ฮะโอชาซุเกะเมนไทโกะคือเป็นไข่ปลานะครับซึ่งเราก็จะมีเป็น ซุปดาชิ
ซุปดาชิคือ
ใช่ซุปปลาโอปลาโอแห้งอะฮะ
อ๋อซุปปลาโอแห้ง
ใช่ใช่ฮะ
กินยังไงกินให้ถูกกินแบบคนแบบญี่ปุ่นแท้ๆคนนิจิวะอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือฟรีสไตล์เลยฮะ
อะไร <laughs> จริงเหรอ
พอของดีๆทุกอย่างมันกินตอนไหนอะไรยังไงก็ลงตัวไปหมดแล้วก็ดีแต่สุดใช่อย่าไปเกรงสนุกกับการกิน
อ๋ออย่าไปเก่ง โอเค
ไม่มีผิดไม่มีถูก
โอเค ร้านนี้คือว่าเป็นร้านที่อยู่ชั้นบนของตลาดสดอาหารญี่ปุ่นหรือว่าตลาดญี่ปุ่นทองหล่ออย่างนี้ละกันแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีร้านอาหารนะคะที่สั่งของจากวัตถุดิบจากข้างล่างขึ้นมาให้เชฟปรุงได้แล้วก็ร้านนี้มีชื่อว่าอิชิบะไดนิ่งและท่านนี้ก็คือเชฟกรเป็นเชฟประจำร้านนี้เดี๋ยวขอบคุณนะคะอิทาดาคิมัสนะคะ
ฮะ ใช่ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับ
จะ ขอบคุณนะคะมาค่ะ ปลาตาเดียวตูนให้ดูเนื้อ กินแบบไม่จิ้มก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงอะ เพราะว่าเชฟบอกว่าจะจิ้มอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เรามี มัสตาร์ดมีวาซาบิ อร่อยอ่ะ มันหวานมากเนื้อมันละเอียดแบบละเอียดแบบไม่เละอ่ะ กินสุกก็อร่อยกินดิบอร่อยกว่าเพราะว่าชอบกินดิบ เป็นคนชอบกินของดิบนะคะแล้วก็โดยเฉพาะปลาดิบนี่คือว่าปลาตาเดียวเนี่ยเนื้อเขาอย่างที่ต้องบอกว่ามันละเอียดแล้วพอเวลากินดิบเนี่ยมันได้ความทั้งละเอียดแล้วก็ทั้งความนุ่มหนึบในขณะเดียวกันไม่เละ แล้วก็ไม่มีมัน ไม่มีเส้นเอ็นเส้นปลาใดๆคือกินเข้าไปแล้วมันแบบละลายไปเลยแล้วก็ความหวานของปลาเนี่ยทำให้เราเติมวาซาบินิดเดียวก็คืออร่อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีครีบปลาหรือว่าเอ็นกาวะที่เป็นซูชิด้วยอ่ะไหนๆก็มาละชิมก่อน อร่อย หอม burn นิดๆแล้วก็ส่วนครีบเขาจะมีความมันๆหน่อยๆก็คือแบบกินแล้วรู้สึก ใครมาคนเดียวไม่มีเพื่อนมากินหม้อไฟด้วยกันก็สามารถสั่งเป็นอาหารจานเดียวแบบนี้ได้นะคะเมนูนี้ชื่อว่าโอชาซึเกะเป็น น้ำซุปปลาเวลากินเชฟบอกว่าให้เทลงไปมีข้าวคั่วด้วยเหลืองๆเห็นเป็นข้าวคั่ว อร่อยอ่ะ นี่คือข้าวต้มที่ ตุ้มบอกเลยว่า อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาในชีวิตเอาพูดจริงๆพูดจริงๆเลย ข้าวมันนุ่ม ตัวน้ำซุปปลามันจะมีความ ปลาอ่อนๆมันไม่คาวกินแล้วมันรู้สึกละมุนแล้วก็เจอกับความเค็มนัวๆของไข่ปลาที่อยู่ด้านบนนะคะคือมัน perfect มากๆเลยอะมาชิม2เมนูที่เป็น signature ของที่ร้านนี้นะคะก็คือว่าเป็น creation เป็นการสร้างสรรค์ของเชฟเขาไม่มีที่ไหนก็คือว่าเป็นยำแบบไทยๆ เหมือนผ้าเลยมีความสดชื่นของตะไคร้แล้วก็ใบสะระแหน่หรือมิ้นท์ อร่อย แก้เลี่ยนแต่ว่าตั้งแต่นี้ยังไม่เลี่ยนเลยนะก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องแก้ก็ได้นะคะเชฟคือตูนเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเอาจริงๆก็คือตูนชอบกินอาหารทุกอย่าง <laughs> อิชิบะไดนิ่งร้านอาหารที่อยู่บนตลาดสดอาหารญี่ปุ่นในซอยทองหล่อหรือว่าเข้ามาทางสุขุมวิท 49 ก็ได้และทั้งหมดนี้ก็คือ1วันใน Little Japan ของตูนแนะนำว่าตามรอยได้คุ้มค่ามากๆและอย่ามาคนเดียวนะคะเพราะว่าปลาตาเดียวตัวใหญ่มากมีทุกวันไม่ต้องจองนะคะเข้ามาได้เลย วันนี้เป็นการเที่ยวกรุงเทพที่เปิดมุมมองตูนมากๆเลยนะคะ คือตูนน่ะรู้จักอยู่แล้วแหละว่าโซนนี้คนญี่ปุ่นเขาอยู่กันเยอะ แต่การที่ได้มาสัมผัสมุมเล็กมุมน้อยว่าเขาอยู่เขากินกันยังไงเขาชอบกินอาหารแบบไหนกัน แล้วก็ได้มา กิน ของที่ไม่เพียงแต่ได้คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ยังถูกปรุงแล้วก็ถูกทำโดยคนที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องอาหารญี่ปุ่นเป็นอย่างดี แล้วมันทำให้การกินของดิบของตุนวันนี้ตุนกินแล้วตุนสบายใจตุนรู้ว่ามันปลอดภัยกับระบบทางเดินอาหารของตุน แล้วกลับมาพบกับการเที่ยวสนุกสุขภาพดีแบบนี้กันใหม่นะคะ ในรายการ Healthy Journey by BDMS ที่สนุกสุขภาพดีกับการ์ตูนทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยง 20 นาที ตอนนี้ตุนขอเก็บงานก่อนนะคะ อร่อยมากจริงๆ แนะนำให้มานะคะ คุณหมอคะก่อนกลับบ้านวันนี้ขอเติมเนื้อหาความรู้แบบ extra extra หลายคนชอบกินของดิบบางคนก็จะมีความเชื่อว่าการถ่ายพยาธิเนี่ยมันจะทำให้พยาธิออกมา แล้วก็ยิ่งทำให้ไม่ไปถ่ายพยาธิกันใหญ่เลย คุณหมอมีคำแนะนำว่ายังไงตกลงถ่ายพยาธิเนี่ย มันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะคุณหมอว่าไงคะ
ไม่น่ากลัวเลยนะจริงๆยาถ่ายพยาธิเนี่ยมันทำให้พยาธิตายอยู่ในไส้เราค่ะมันไม่ได้ออกมาเลื้อยตัวเป็นๆให้เราเห็นนะก็คือบางทีเนี่ยพอมันตายปุ๊บมันก็ผสมไปกับอุจจาระเราไม่เห็นหรอกแต่การเก็บมันไว้ในลำไส้สิไม่ดี นะถ้ามันมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นพยาธิแล้วก็ยังไม่อยากกินยาก็แนะนำให้ไปตรวจคัดกรองอุจจาระบ้างว่าเจอไข่ไหมหรือตรวจเลือดว่าผลเลือดเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นพยาธิไหมถ้าเป็นก็กินค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพยาธิเนี่ยมีอยู่ในร่างกายไม่ดีแต่ว่าถ้ามีก็คือฆ่าเขาให้ตายก่อนเอาเขาออกมา
ถูก
เพราะไม่งั้นเขาจะหาทางออกมาเอง
ใช่ ใช่
แล้วเขาอาจจะน่ากลัวกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นสรุปว่าถ่ายพยาธิไม่น่ากลัว
<laughs> อ่า ไม่น่ากลัวค่ะ
ไม่ถ่ายสิ
น่ากลัว
โอเค
ค่ะ